มองไม่เห็นเลยครับ เอาแล้วนะเอาแล้วนะ โค้งโค้งโค้งจะเป็นวงกลม จะตีโค้งเป็นวงกลมนะครับ ครับ เอายังเอายังจ้า เอาทุกท่านมองไปที่กล้องมองไปที่กล้องครับมองไปที่กล้องครับ กล้องหนึ่ง กล้องหนึ่งจาก ไทย PBS นะ จากนางสาวกุลยาสุขสว่างช่างภาพ ช่องที่สองจากคุณเมธีมีกุศล นะจากไทยทีวีสีช่อง 5นะช่องที่สาม จากคุณจิรพันธ์ตันประสงค์รักนะครับจากไทยทีวีสีช่อง 3ครับ มองกล้องครับ เอาประนมมือครับสุดท้ายประนมมือประนมมือสาธุ สาธุ สาธุ ยังไงดวงดาวก็มีชื่อคือมีรูป อ้าวถ่ายอีกสักภาพหนึ่ง โยมเมธีแอนยาว สาธุ อ่ะ
แย้มอนันต์นะครับ ซึ่งเป็นคณะองค์โบสถศิลป์จากวัดศรีจันทร์พุทธสยาม เป็นตัวแทนถวาย ผ้าไตรพร้อมปัจจัยนะครับในชุดแรกครับ
ประเคนเลยหรือเปล่า มคทายกหรือยังไง ถวายเลยหรือรออะไร
ถ้าพร้อมนะครับถ้าพร้อมก็ พร้อมหรือยังครับ
อ๋อ ยังไม่ครบองค์ กำลังประสานอยู่ ก็เอาออกไปไตหนึ่งอ่ะ ถ้ามันไม่พอก็เอาไตหนึ่ง องค์ละไต คู่ ใช่ไหม
เพื่อชัวร์ความพร้อมนะครับเราจะถวายพร้อมกันนะครับ
ครบกันยังพระไตรพร้อมยัง
พร้อมหรือยังครับ
ยังไม่ครบเหรอ พร้อมยัง
พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมก็กล่าวสามครั้งและถวายพร้อมกันครับ
เดี๋ยว เอาเลยบ่
ยังไม่พร้อม
เอาเลยบ่ พร้อมแล้วมั้ง พร้อม สงสารแม่สาลี่นานแล้วเนี่ย
แม่สาลี
เอาเลย
ของท่านมีอายุนะครับ 92 ปี
พร้อมแล้วถวายเลยถวายประเคน
ยังสามารถเดินทางร่วมทำบุญได้ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญนะครับถวายครับ
รับประเคน สาธุ สาธุ อายมแม่ประทาวาสาธุ
ครับต่อไปเราจะเป็นการถวายสังฆทานในชุดที่สองนะครับคุณพ่อทายกที่เตรียมนะครับเตรียมสังฆทาน
เสร็จแล้ว
ครับเราจะถวายสังฆทานเป็นชุดที่สองนะครับก็คุณพ่อทายก นะครับช่วยจัดเตรียมนะครับเครื่องสังฆทานนะครับต่อหน้าพระคุณเจ้าให้ครบทุกรูปนะครับ
นานหน่อยนะหลวงพ่อเนาะ
ครับ
มัน อ่า
ของเยอะของเยอะ
ฮะ
ของเยอะทำทานเยอะ
ครับ
ไทยทานไทยธรรมเยอะ
ครับ
เออ
แต่อยู่ที่วัดคือเอาเสือกพันๆแล้วก็ประเคนจบเลยทีเดียวเลย
อ๋อ
<laughs> ง่าย
ครับแต่ง่าย
ครับ ประเคนของวัดเลยอันนี้มีสังฆทานทุกรูปด้วยไงครับ
ครับ
มีของทุกรูปได้ทุกรูปสังฆทาน คุณอำนาจบุญบารมีเยอะ
ครับ
ปีที่ผ่านมาไปเป็นเจ้าภาพถวายที่วัดผม หนึ่งครั้งแล้วนะครับ
ครับ
ครับที่สกลนคร คุณอำนาจบุญ
แกขยันทำบุญ
เป็น ใช่นะ
เนี่ยแถววันนี้เนี่ยก็แกแหละก็สร้าง
โอ้เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
ครับ
โอ้ วางลงก่อนแล้วก็
ครับต่อไปก็จะเป็นการถวายสังฆทานนะครับถวายชุดที่สอง
อืม
ครับก็ขอเชิญคุณดวงดีกลาดคุณ อารมณ์โพอ่อน ว่าที่ร้อยตรีหญิงธีรพรดังมาที่สุด
เสร็จนี้ก็เดินทางต่อ
คุณบุญกองหอมรัก คุณ
ไปอาจารย์
เสร็จนี้ก็เดินทางต่อ
เฉลิมพล วงทรัพย์วิวัน
ครับผมไปฉันเพลก่อน
รัตนโกเกต
ฉันเพลที่บ้าน
คุณสิบตำรวจเอกกิติศักดิ์พิมพ์สอน
โยม อำนาจบุญ
คุณ
แล้วค่อยไปพรุ่งนี้ไปทอดที่อำเภอขุขันธ์
บุญรัตน์บุญญาพลทรัพย์ แม่สุกัญญาก็ป้าย แม่นิพาพรใจเต้าแม่บุญมีพิมพ์สอน
บ้านอะไรนะบ้านโพช่างหม้อ
ร้อยตำรวจเอกถนอมพิมพ์สอนพ่อบุญทองข้อใต้
อำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษ
ท่านผอ.สุริยาดวงตา คุณสมศักดิ์วงจอมตัวแทนจากจังหวัดชัยภูมิเป็นตัวแทนถวายชุดสังฆทานขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ รับตัวแทนถวายสังฆทานนะครับชุดที่สอง คุณมนตรีกลาบคุณอารมณ์โพอ่อน ว่าที่ร้อยตรีหญิงจิรพรราศีมาที่สุดคุณบุญตองหอทรัพย์คุณเฉลิมพลคุณชัชชุบันรัตนโพเดชสิบตำรวจเอกกิติศักดิ์พิมพ์สอนคุณบุญรัตน์บุญญาพลทรัพย์
มาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้เลย บอกกันมาพี่นะพี่พี่ พี่มาพี่ มันจะมาตองมานี่มานี่
แม่บัวทางข้อใต้แม่นิพาพรใจเต้าแม่บุญมีพิมพ์สอนร้อยตำรวจเอกถนอมพิมพ์สอนพ่อบุญทองก้อนใต้ท่านผอ.สุริยาดวงตาและคุณสมศักดิ์วงจอมตัวแทนจากจังหวัดชัยภูมิเชิญครับ
ขยับขึ้นมาพี่ ขยับมา มานี่มานี่เริ่มไปตรงนี้ ขยับขึ้นมา ฮะ อะไรนะ ใช่ใช่นั่งตรงนี้แหละขยับขึ้นมา ใช่ใช่ ขยับขึ้นมา โอเค นี่ไงนี่แต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยเป็น โยมบุญตองก็หลวงพ่อท่าน พร้อมยังพร้อมประเคนเลยประเคนหลวงพ่อสาธุสาธุ องค์เดียวองค์เดียวกันเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยเอาโยมบุญตองเอา
ครับพร้อมแล้วเชิญถวายครับ
พอ เอาแตะก็พอแล้วแตะ สาธุสาธุ อ้าวเสร็จแล้วกราบนะ หมอนด้วยหมอนด้วย ขององค์นู้นใช่ สาธุเอาเสร็จแล้วเสร็จลงกราบก่อนเด้อกราบก่อนกราบหลวงพ่อก่อน โมทนาสาธุเอาเสร็จแล้วไป นี่คงจะให้พรแล้วเนาะ